สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับที่ลูฟี่เกียร์4เข้านะครับ ผมจะพาทุกคนมาสุ่มหานะครับ ก็นี่ถ้า login 3วันมันก็จะได้เป็นลูฟี่เกียร์4นะครับทุกคนแต่ว่าได้แค่ตัวเดียว ถ้าเราต้องการ 20 ตัวก็20 เอ้ย15 ดาว อะไรของกูวะเนี่ย 15 ดาวก็ต้องใช้ 20 ตัวนะครับ ผมแม่งพูด สลับกันแล้วนะครับผมโดยผมจะเปิดแพ็ค สีส้มนี้ด้วยนะครับผมประมาณ 4,000 แพ็ค แล้วก็ที่ตรงสายก่อนจัดไปก่อนสัก 2 ครับ เอานี่มันจะมาไหมเฮ้ยมา1ครับทุกคนก็แม่คาดว่าน่าจะเปิดหัวได้ดีนะครับผมก็สำหรับบัญชีนี้ก็เป็นรหัสของคุณนายนะครับผมที่เป็น Facebook คนนี้ก็ต้องขอบคุณเขาพี่เขามากๆนะครับที่ให้รหัสมาแบบตามหาลูฟี่เกียร์4นะครับนี่มาแล้ว1ก็ได้1แล้วครับทุกคนผมจะเปิดแบบ 4,000 ทั้งหมดเลยนะครับผม 4,000 ไอแพ็ค 4,000 เศษนี้นะครับก็จริงๆมันมีประมาณ 3,600 3,700 แต่ว่าเราจะสุ่มถังด้วย 600 ถังนะครับผมมันก็จะบวกไปอีกพอดี อันนี้ขอเกริ่นก่อนแม่งแบบขนาดผมเปิดรัวๆเลยนะมาแค่ตัวเดียวมั้งเมื่อกี้หรือ2ตัววะ จัดไปครับ ขอเป็นซาโบหรือโดฟามิงโกนะครับทุกคนหวังว่าจะได้1แถม1นะ เอาโดฟาบ้างสลับกันครับลูฟี่เกียร์4ไม่ออกไม่เป็นไรครับขอโดฟาหรือว่าซาโบก็ยังดีเนาะนี่ชอปเปอร์มา1แถม1ครับเฮ้ยทำไมมันแบบเหมือนจะยากวะเนี่ยปกติแล้วอ่ะ ผมวันเมื่อวานเราก็ stream กันไปด้วยนะครับผมก็เปิด ค่อนข้างที่จะออกยากอยู่นะแต่ว่าพอผมเอารหัสไก่ไปเปิดออกดีมากนะครับแล้วก็ถึงเวลาที่จะเอารหัสจริงแบบมาเปิดสักทีหนึ่งก็ น่าจะเกลือครับทุกคนอันนี้น่าจะ 50-60 รอบแรกแล้วก็ไม่มาเลยนะ สุ่มรูปหมัดซาโบก็ไม่ออกครับสุ่มรูปสีเขียวก็โดฟามิงโกก็ไม่มาครับทุกคนเฮ้ยลูฟี่เกียร์4ก็ไม่ออกด้วยนะโอ้โหอะไรครับเนี่ย เกินไปอย่าบอกนะว่าผมไม่ได้สักตัวหนึ่งเนี่ยลูฟี่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่เลย ใช่เลย เราสุ่มไปเท่าไหร่แล้ว พักก่อนครับทุกคนน่าจะประมาณ100ครั้งเปิดแพ็คใหม่ นี่มันต้องพักก่อนครับเราได้แบบสูตรใหม่แล้วอะครับผมเดี๋ยวลองต่อ ลองต่อสิลองต่อมันต้องมาต่อกันดิ ชอปเปอร์ครับเฮ้ยมีแต่สายพิเศษสีทองนี่หว่า แฮนคอกครับทุกคนน่าจะไม่มาแล้วหรือเปล่าก็โอเคครับ พักยกครับเราไปสุ่มถังต่อดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยว ผมหวังว่ามันจะออกได้20ตัวนะครับ600ถังกับ 4,000 แพ็คขนาดนี้ครับผมก็เราจะไปกันเร็วๆเลยนะครับผมการเปิดบาร์นี้เราจะไม่มีการหยุดพักผ่อนนะครับผมใส่อย่างเดียวเลยเพราะว่ากว่าเราจะเปิดหมด600ครับ จะให้ทุกคนดูทุกแบบทุกอย่างนะครับผมว่าสุ่มแต่ละครั้งมันออก5ดาวหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะครับผมใน ก็ ยังไงดีเอ่ยไม่มาสักตัวครับทั้งลูฟี่เกียร์4ทั้งโดฟามิงโกทั้งซาโบอะครับผมไม่ว่าจะสุ่มรูปหมัดเอ่ยรูปสีไปสีเขียวๆนี้ก็แล้ว สุดยอดจริงครับทุกคน ผมมี600อ่ะขั้นต่ำเราหมดไปแล้วประมาณ150อะครับ เรียบร้อย S มา1ครับ เกินไปบางทีเราเปิดผิดช่วงเวลาหรือเปล่าวะผมลองทีละ1ดินี่4 5 6ไม่ต่างกันเลยครับ7 8 9ครั้งสุดท้ายสำหรับ1หรือครบแล้ววะ จัดไปครับ10เหมือนเดิมเถอะผมว่า ก็ยังไม่มาครับแม่งซันจิเฮ้ยซันจิเราได้ถังอยู่5นี่ว่ะ เรียบร้อยอะไรจะเกลือขนาดนี้ครับเนี่ย มันชักจะยังไงแล้วโหเพิ่งจะโผล่มา1เราหมดไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยมึงเกือบจะ300ถังแล้วมั้ง เพิ่งจะมาตัวแรกครับ ต้องดีใจกับมันปะเนี่ยแม่งเกินไป เกินไปนะครับบางทีก็ผมแบบ ต่อจากนี้ไปก็ทุกคนน่าจะแบบรู้แล้วนะครับผมว่าตัวละครมันหายากแล้วแหละก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่ตัวอะไรเข้าวะ แครอทหรือเปล่าครับที่เราเปิดแพ็กกันยากๆหรือตัวของบุ๊กนิวเวิร์นี่แหละเนาะก็ช่วงนั้นก็ยากแล้วนะครับแต่สุ่มยังง่ายอยู่แต่หลังจากที่โดฟามิงโกมาเท่านั้นแหละครับทุกคนสำหรับบัญชีของผมนะเฮ้ยนี่พอมาเปิดครั้งแรกมันออกนะครับผม3ครั้งแล้วนะ มันมาต่อกันปะเนี่ยเฮ้ยไม่ต่อถ้าไม่ต่อเราก็พักเดี๋ยวครับผมไปสุ่มต่อดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยแบบวกกลับมาครั้งแรกใหม่นะครับทุกคนหวังว่ามันจะได้ใหม่นะเฟงกี้ไม่เอาครับ ผมขอหน่อยเถอะขอหน่อยขอลูฟี่แกสี่ให้มันได้20ตัวหน่อยครับจะจัด15ดาวแล้วอะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะตามหาลูฟี่ให้มันได้ ไอ้15ดาวนะครับผมเป็นไรกับ20ดาววะเนี่ย20ตัว15ดาวมาครับทุกคนก็หวังว่ามันจะออกให้ผมนะ ผมคาดหวังกับมันไว้เยอะครับสำหรับ600ถังกับ 4,000 แพ็คเลยนะครับทุกคน มันต้องมาแหละถ้าไม่มาก็ ยังไงดีอะครับ ก็น่าจะทำใจครับผมถ้ามันไม่มาไม่รู้จะทำอะไรได้อะเกินไปขอหน่อยครับผมมาดูครับครั้งแรกมันจะมาหรือเปล่าลูฟี่ครับผมหูเซนโงคุตัวเบลเลอร์ ตัวอะไรต่ออีกนี่ไงลูฟี่ครับแต่เป็นฟี่นิวเวอร์ชอปเปอร์ ใส่ไปอีกครับชอปเปอร์ก็จริงๆครับ ไม่ใครที่มีแพ็คสีส้มน้อยอะผมยังไม่ค่อยแนะนำอยากให้สุ่มนะเก็บไว้เราตัวละครดีๆเข้าดีกว่าด้วยแบบที่ลูฟี่เกียร์สี่นี้ก็แบบไม่ได้ใช้ยาวๆนะครับทุกคนแต่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนใช้งานดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะก็20ดาวเฮ้ยเป็น20อีกแล้วไปเล่นเกมไหนมาวะเนี่ย20ดาว15ดาวนี้ก็น่าจะได้แน่นอนครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจะลงคลิปรีวิว15ดาวให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวรอรับชมกันได้เลยนะครับผมฟรี15ดาวนะครับทุกคนว่ามันจะโหดแค่ไหน มาแล้วครับกำลังพูดเพลินๆครับโดฟามิงโก้1แถม1ครับตอนนี้ผมได้แล้ว2ตัวครับผมนับของแถมด้วยนะขออีกสัก2หน่อยเพราะว่ามันจำกัดสูงสุดแค่3ตัวที่มันจะแถมนะครับหรืออ่ะอยากจะออกสัก 5-6 ตัวก็จัดมาเลยครับแต่คาดว่าน่าจะไม่ออกหรอกผมว่า400ถังแล้วอะครับทุกคน แม่งโผล่มา1ตัวครับลูฟี่เกียร์4โดฟามิงโก้ก็มา1ตัวซาโบล่ะไม่มาครับ นี่มันชักจะเกินไปแล้วนั้นเนี่ยผมว่า อย่าบอกนะ600ถังลูฟี่1โดฟา1ไม่เกินไปแล้ว มันยังไงอยู่ ถ้าได้แค่ตัวเดียวนะ ต้องบุกบ้าน JM แล้วแหละทุกคน ต้องบุกแล้วแหละไหนมาอย่าให้ขึ้นเสียงครับ มาแล้วอีกหนึ่งโดฟาแล้ว1แถม1 2ก็เลยต้องแถม2ครับเราได้มา4แล้วทุกคน ขอแบบ ถึงแม้จะได้ลูฟี่แค่ตัว2ตัวก็ถ้าได้โดฟาสัก10นี้ก็ไม่เสียใจครับ หวังสูงจัด โซโลแต่ว่าสายพิเศษในสีเหลืองนี่ออกบ่อยนะไอตัวสีม่วงอะแทบจะไม่ออกเลยครับผมนี่มาแล้วคุซันเพิ่งจะบ่นถึงครับโอเคครับพักก่อนมาเรามาลุยกันต่อ ลุยกันต่ออีกสักยกหนึ่งครับหวังว่า เฮ้ยลืมลูฟี่เกียร์4ไปเลยแม่งโฟกัสที่โดฟามิงโกอย่างเดียวนะครับลูฟี่ผมเพิ่งได้ตัวเดียวเองนะครับ แม่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะออกตัวเดียวเนาะ เกินไปแล้วโอ้โห600ถังตัวเดียวยากนะ คนอื่นเขา100ถังออก4ออก5ครับรหัสไก่ผม150ถังทุกคนออกมา6ตัว เกินไปบวกการันตีเป็น7ตัวครับเดี๋ยวดูดิมันแบบ ใกล้มาหรือเปล่าอันนี้ผมอัดคลิปตอนดึกๆแล้วนะครับผมร้านนี้เพิ่งจะเข้ามาด้วยซึ่งคลิปของร้านนี้กับวิธีการสมัครตัวละครใหม่เราปล่อยไปก่อนคลิปนี้แล้วนะครับผมคลิปนี้ออกทีหลังนะครับผมก็นี้ไม่เป็นไรครับก็ทุกคนน่าจะซื้อกันหมดแล้วเนาะ จัดไปครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูอันนี้ก็มีบอกในคลิปของที่ลงก่อนหน้านี้ครับผมที่แบบสมัครใหม่ได้ถังประมาณ600กว่าหาดีๆ700 800 900ถังเลยก็ได้นะครับผมกิจกรรมนี้ก็แจกถังค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมเล่นง่ายมากเลยดูดิเหลือเท่าไหร่ เหลืออีก100รอบครับ มา100รอบ100รอบนี้มันจะออกสัก3ตัวก็น่าจะดีนะครับลูฟี่เนี่ย90รอบสุดท้าย80รอบสุดท้ายครับ ผมดูจาก5ดาวก็ไม่ออกแล้ว ว่าไม่ได้ว่ะ มันไม่มาแน่นอนลูฟี่ โอ้โหสรุปเลยได้ปะเนี่ย600ถังได้ลูฟี่1โดฟา2แค่นั้นครับสำหรับ600ถัง เกินไปผมว่ารหัสบั๊กแล้วเราต้องไปติดต่อ GM แล้วครับผม GM ต้องมาดูแลแล้วแหละแม่งแบบ600ถังได้ตัวเดียวนี้ก็ไม่ไหวนะครับเกินไปถ้าไม่มีการันตี150การันตี1นี้ก็ผมว่าลูฟี่เกียร์4ก็น่าจะอยู่ไกลแบบเกินเอื้อมมากนะครับคิดสภาพครับลูฟี่เกียร์4ไม่ได้ตัวโกงขนาดนั้นแล้วอนาคตครับหนวดขาวเข้าตัวละครโกงๆตายเหี่ยวตัวดีๆ ผมว่า rate ต้องโดนปรับลงไปกว่านี้อีกนะครับทุกคนแต่ก็ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันครับเรียบร้อย ลูฟี่1ครับ โดฟา2ครับ สุดยอดจริงครับทุกคน แม่งเกินไปบางทีมันก็เกินไปอะครับผม600ได้มา1นี้ก็มันไม่ใช่เรื่องเลยนะแต่ก็เอาวะอย่างนั้นก็ปลอบใจตัวเองไปเพราะว่าสัปดาห์นี้มันก็ค่อนข้างที่จะแจกถังเยอะอยู่นะครับเราสามารถไปแลกเปลี่ยนถังได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะ โอเคเรามาแค่นี้แต่ว่า เราเหลือแพ็คส้มครับอย่าลืมไปว่าแพ็คส้มเรามีทั้งหมดรวมๆแล้ว 4,000 แพ็คครับ แน่นอนว่าก่อนจะเปิดแพ็คส้มผมขอเปิดลูฟี่เกียร์4มาก่อนเป็นการล่อมันนะครับผมว่า ให้มันออกหน่อยนะแม่งเปิดได้มาแบบ ดูครับ600บันทึกภาพไว้หน่อยถึงจะกากแต่ก็ขอเก็บไว้เป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเราเคย600ถังได้1ตัวครับผมเกินไป เกินไปจริง600ถังครับรวมแบบ การันตีได้มา5ตัว เกินไหนมาถึงเวลาแบบถมมาแล้วครับนี่มาแล้วครับมามันจะอยู่แบบยากแค่ไหนกันครับสำหรับ20ตัวนี่ใส่ครับหน้าที่ของเราคือเปิดรัวๆครับตอนนี้ 2,000 กว่าแพ็ค 2,000 กว่าแพ็คครับ อ่ะเอาวะขอตัวหลักๆชอปเปอร์กับคุซันละกันชอปเปอร์กับคุซันมาลุ้นด้วยครับ จัดไปได้ตัวไม่เยอะเปลี่ยนไปเฮ้ยชอปเปอร์ได้อยู่ครับ ไม่เอานะเขาได้ไม่เอานะลูกนี้มาลูฟี่มาอยู่ เอาครับทุกคน10ตัวออก1ก็ถือว่าโอเคชอปเปอร์คุซันต่อดิคุซันต่อดิโหยลุงมาทำไมเนี่ยโอ้โห ยิ่งไปกันใหญ่นี้มาครับ ตัวหลักๆที่แบบเล่นได้ดีนะครับผมมีคุซันชอปเปอร์และก็ตัวของลูฟี่ BM ที่ผมอยากได้นะครับหมายถึงแค่อยากได้นะแต่เดี๋ยวหลังๆก็ไม่ได้อยากได้มันแล้วแหละนี่ชอปเปอร์ครับ ชอปเปอร์อีกแล้วครับทุกคน นี่โซโลเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยชอปเปอร์มาอีกแล้ว เกินไปแล้วคูซันหน่อยมันจะเกินไปแล้วชอปเปอร์น่ะฟรีดิ ชอปเปอร์ ลูฟี่เอ้ยมันต้องเรียกอะครับต่อไปก็น่าจะชอปเปอร์แหละชอปเปอร์โอ้โหใครนุมาทำไมเนี่ยชอปเปอร์อีกดิ เซนโงคุตัวเบลเลอร์อีกแล้ว ใครนุเกลียดที่หน้ามันจัด หน้ามันยังไงไม่รู้อะครับผมหน้ามันคุ้นๆไหนลูฟี่เฮ้ยมีแววอยู่ครับทุกคนผมว่ามันต้องได้นะ ผมว่ามันต้องได้นะเราเหลือเท่าไหร่เนี่ย 1,200 1,200 อีก20กว่าตัวอยู่ครับ มาอีกสัก5ดิโหโซโล อีกสัก5ตัวหน่อยครับลูฟี่คุซันถือว่าไม่เร็วครับ คุซันถือว่าไม่เร็วโหยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบบ คิซารุกับแฮนค็อกกับอาคายนุอ่ะ3ตัวนี้4ตัวด้วยดีกว่าไอ้คอกโคไดครับผมอย่างเกลียดเลยนี่ เกลียดที่หน้ามันมาแล้วอะครับผม ลูฟี่นิวเวอร์ครับ ชอปเปอร์มาอีกแล้วชอปเปอร์อีกดิ ชอปเปอร์อีกจริงๆด้วย2มึง3เลยถ้ามึงแน่จริงอะชอปเปอร์มาต่อกันสัก3ตัวดิ อาคายนุ อาคายนุเอามึงมาอาคายนุอีกสักตัวดิอาคายนุโอ้โหขออีกสักตัวนึงหน่อย นึกว่าจะอาคายนุ เกินไปครับอาคายนุออก3ลูฟี่มึงไม่ออก3บ้างวะลูฟี่มาต่อกันสัก3ตัวหน่อยเถอะอาคายนุมันยังมาโอ้โหอะไรวะเนี่ยอาคายนุแม่งมา30ตัวละมั้งเนี่ยหลังจากที่เปิดแพ็ค เกินเอ้ย ลูฟี่มาให้ชื่นใจสักนิดนึงหน่อยลูฟี่หน่อย แม่งหัวใจจะวายขนาดเปิดรัวๆครับผมเกินไปผมว่ามันเกลือมากเลยนะ โอเคครับผมว่าผมได้ไม่ถึงแล้ว100แพ็คสุดท้ายครับไหนเซนโงคุปิดฉากด้วย พักคนได้ครับทุกคน จบไปแล้วครับสำหรับ 4,000 แพ็คของเราประมาณนะกับ600ถังครับทุกคนแต่ว่าเราได้ก็ได้แบบที่ตีบอสได้ทรัพยากรเพิ่มที่จะเอาไปแลกหรืออะไรต่างๆได้นะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็นกดตรงนี้ครับ หนังหมูแล้วก็เพื่อที่จะเอาไปจิ้มครับผมได้ถังมาด้วยครับผมแต่ว่ามีนี่ด้วยครับ แลกถังแต่ผมไม่แลกแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าครับผมจะพาทุกคนไปสรุปลูฟี่กันครับทุกคนผมได้มาทั้งหมดกี่ตัวไปดูพร้อมกันเลย กี่ตัวเอ่ยครับผม8ตัว12 14ตัวครับแม่งเอ้ย600ถังกับ 4,000 แพ็คได้14ตัวแล้วดูชอปเปอร์ครับทุกคน8 12 15 16ดูคิสรุโอ้โห ยาวเหยียดครับ ดูนี่ก่อนทุกคนราคาอินุอย่าลืมว่าไข่นุเราออกเยอะนะครับผมดูดิ เหนื่อยใจก็สำหรับคลิปนี้ครับใครที่ดูแล้วชอบใจครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแม่งเราจะเกลือทุกคลิปไม่ได้นะครับทุกคนคลิปหน้าผมจะแก้มือมันแบบ10ถังเอามาสัก5ตัวเลยปะล่ะคลิปหน้าก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดนะครับผมสวัสดีครับ